นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ได้มอบหมายให้นายพูนสุข เพียรพิทักษ์ และนายองอาจ ประเสริฐจิต รองนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมโครงการจัดทำแผนชุมชนในพื้นที่ชุมชนเทพประสาท ชุมชนลาดประสิทธิ์ ชุมชนจิตประสาน และชุมชนโพพิพิธ เพื่อนำเสนอปัญหาและข้อเสนอแนะ รวมถึงความต้องการของประชาชน ณ ที่ทำการชุมชนเทพประสาท สำหรับการจัดทำแผนชุมชนในพื้นที่ครั้งนี้ ได้มีการพบปัญหาและความต้องการ อาทิ การหารือเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งที่บริเวณปากซอย ได้มีการหาแนวทางในการป้องกัน โดยการติดตั้งกระจกโค้ง การสำรวจหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการจัดตั้งที่ทำการชุมชน และปัญหาเรื่องของเสาไฟฟ้าเป็นต้น